ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือบารมีที่สะสมมา เส้นทางของต้นข้าวสุปรียา วันที่รางวัลวิ่งเข้าหาเด็กอายุ 13 ปี พูดกันตรงๆ นะครับ ถ้าเด็กคนหนึ่งไม่มีของ ไม่มีบารมี ไม่มีแรงหนุนจากผู้คนรอบตัวจริง รางวัลจะไม่วิ่งมาหาพร้อมกันขนาดนี้ และวันนี้ ชื่อของต้นข้าวสุปรียาไม่ได้ถูกพูดถึงแค่บนเวทีคอนเสิร์ต แต่ถูกพูดถึงบนเวทีรางวัล เวทีการศึกษา และเวทีหัวใจของคนทั้งประเทศ คลิปนี้ ผัวอีซ้อจะไม่เล่าแบบอวย แต่จะพาไล่ดูทีละจุดว่า ทำไมเด็กผู้หญิงอายุ 13 ปีคนนี้ ถึงมาไกลเกินฝันได้จริง รางวัลไม่โกหก โดยเฉพาะรางวัลด้านปัญญา ก่อนจะไปถึงรางวัลใหญ่ เราขอเริ่มจากรางวัลที่หลายคนมองข้าม แต่คนในวงการรู้ดีว่าหนักที่สุด นั่นคือ รางวัลเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา รางวัลนี้ไม่ได้ดูยอดวิว ไม่ได้ดูความดัง แต่ดูตัวตน ต้นข้าวได้รับรางวัลนี้ในงาน เปิดโลกนักอ่านหนังสือคือเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา หรือ School Book Fair ครั้งที่ 1 คำถามคือ เด็กนักร้องดังๆ มีเยอะ แต่ทำไมชื่อของต้นข้าวถึงถูกเลือกให้ยืนในเวทีนี้ คำตอบมันชัดมาก เพราะต้นข้าวไม่ใช่เด็กที่ร้องเพลงอย่างเดียว แต่เป็นเด็กที่เรียนไปทำงานไป และยังรู้หน้าที่ของตัวเอง นี่คือรางวัลที่บอกสังคมว่า เด็กคนนี้ไม่ได้ถูกยกเพราะกระแส แต่ถูกยกเพราะศักยภาพ เวทีนักเรียนจังหวัด ภาพที่คนดูแล้วเงียบ วันที่ 29 มกราคม 2569 ต้นข้าวสุปรียา ปรากฏตัวในงาน ศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 73 สถานที่ไม่ใช่เวทีบันเทิง แต่คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรี ภาพที่หลายคนเห็นแล้วพูดเหมือนกันคือ นี่แหละเด็กจริง เด็กที่ยังยืนอยู่ในระบบการศึกษา ยังร้องเพลงให้ผู้ใหญ่ฟัง ยังทำหน้าที่นักเรียน โดยไม่เอาความดังมาบังหัว ผัวอีซ้อขอพูดตรงนี้เลยว่า เด็กที่ดังแล้วยังยืนในจุดนี้ได้ ไม่ได้มีเยอะในวงการ ไทยรัฐ รางวัล เงินทอง และน้ำใจ มาถึงจุดที่หลายคนพูดถึงมากที่สุด รางวัลจากไทยรัฐ ต้นข้าวได้รับทองคำมูลค่า 100,000 บาท แต่สิ่งที่ทำให้ข่าวนี้แรงไม่ใช่ราคา แต่คือเจตนา ผู้โชคดีอย่างคุณนุกูลออกมาพูดชัดเจนว่า ทองคำนี้จะถูกนำไปจัดทำเป็นมาลัยพิเศษ เพื่อมอบให้ต้นข้าวบนเวทีสำคัญ นี่ไม่ใช่การให้เพราะสงสาร แต่คือการให้เพราะเห็นคุณค่า และอย่าลืมอีกหนึ่งเรื่องใหญ่ พลังโหวตจากแฟนคลับ ต้นข้าวคว้าอันดับ 2 ท็อปโหวตสาขาบันเทิง คะแนนระดับนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นได้ ถ้าไม่มีคนรักจริง ลองนึกภาพตามนะครับ เด็กอายุ 13 ปี ได้รับรางวัลด้านปัญญา ได้รับการยอมรับจากเวทีการศึกษา ได้แรงหนุนจากสื่อใหญ่ และยังมีแฟนคลับพร้อมใจกันโหวต ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องฟลุก มันคือคำว่า สะสมบารมี บารมีจากการไม่หยุดเรียน บารมีจากการไม่ลืมราก บารมีจากการเคารพผู้ใหญ่ และบารมีจากความจริงใจบนเวที แม้จะมีข่าวดีแค่ไหน ต้นข้าวก็ยังกลับไปจุดเดิม นั่นคือเวทีการแสดง คืนนี้งานประจำปีปิดทองรอยพระพุทธบาท และรูปหล่อหลวงพ่อจ้วน วัดพระพุทธบาทเขาลูกช้าง ตำบลท่าไม้รวก อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี เวลา 21 นาฬิกาเป็นต้นไป ผัวอีซ้อขอพูดตรงนี้เลยว่า เด็กที่ดังแล้วแต่ยังทำงานเหมือนเดิม นี่แหละของจริง อีกหนึ่งภาพที่คนดูแล้วอมยิ้มคือ โพสต์ของยานี รับสมัครคนทำหน้าที่ย่าแทน ย่าได้ยื่นใบลาออกเรียบร้อยแล้ว หลายคนขำ แต่ผัวอีซ้อมมองลึกกว่านั้น เพราะบุคลิกของต้นข้าว ความกล้า ความตรง ความเป็นธรรมชาติ มันมาจากการโตมากับยานี ผู้หญิงที่คล่องแคล่ว ไม่อ่อนแอ และเลี้ยงหลานด้วยความจริง เด็กแบบนี้ต่อให้ดังแค่ไหนก็ไม่หลุดง่าย ยานีกับน้องต้นข้าว ไม่ใช่แค่ความผูกพันของยากับหลาน แต่คือความสัมพันธ์ของคนสองคนที่จับมือกันฝ่าชีวิตมาตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลย ยานีคือคนที่เลี้ยงน้องต้นข้าวมาตั้งแต่เป็นเด็กตัวเล็กๆ ดูแลทุกก้าวของชีวิต ตั้งแต่วันที่ยังไม่มีเวที ไม่มีแสงไฟ ไม่มีเสียงปรบมือ มีเพียงเสียงร้องเพลงใสๆ ข้างถนน กับหมวกใบหนึ่งที่วางไว้ขอความเมตตาจากผู้คนที่เดินผ่านไปมา วันนั้นต้นข้าวยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ความฝันของตัวเองจะไปไกลแค่ไหน แต่ยานีรู้ ยานีเห็นแวว และยานีเชื่อในหลานคนนี้มาตลอด ยานีไม่ได้สอนให้ต้นข้าวเป็นคนดัง แต่สอนให้เป็นคนดี สอนให้รู้จักกตัญญู รู้จักเคารพผู้ใหญ่ รู้จักอดทน รู้จักยิ้มแม้ในวันที่เหนื่อย และรู้จักยืนหยัดในวันที่โลกไม่ใจดีกับเรา เพราะเติบโตมากับยานี ต้นข้าวจึงเป็นเด็กที่มีความสามารถแต่ไม่หลงตัวเอง เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียง แต่ไม่ลืมรากเหง้าของตัวเอง จากเด็กน้อยที่ร้องเพลงข้างถนนในวันนั้น วันนี้ต้นข้าวเติบโตมาเป็นศิลปินที่มีคนรู้จักทั้งประเทศ มีเวทีใหญ่ มีรางวัล มีชื่อเสียง แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยคือ หัวใจของเด็กคนหนึ่งที่ยังคงมองยานีเป็นทุกอย่างของชีวิต และไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะไกลแค่ไหน ชื่อของยานีจะยังคงเดินอยู่ข้างๆ ต้นข้าวเสมอ เหมือนที่เคยทำมาตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้ และต่อไปในทุกวันของชีวิต ผัวอีซ้อขอสรุปแบบไม่อ้อมค้อมนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับต้นข้าวสุปรียา ไม่ใช่โชคช่วย ไม่ใช่แค่ดวง และไม่ใช่เพราะใครอุ้ม แต่มันคือการสะสมทีละก้าวของเด็กคนหนึ่ง กับผู้ใหญ่รอบตัวที่พาไปถูกทาง วันนี้อาจยังไม่ใช่เส้นชัย แต่ชัดเจนว่าเธอไม่ได้ยืนผิดที่ และถ้ายังเดินแบบนี้ต่อไป คำว่ามาไกลเกินฝัน อาจยังไม่ใช่จุดสูงสุดของชีวิตเธอด้วยซ้ำ
ได้โหวตแบบคนรักทั้งประเทศเลยย่า
ถล่มทลายมากเลย ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ขนาดนี้
ค่ะ คิดว่าทำไมคนถึงรักต้นข้าวเยอะย่าว่า
เพราะว่าน่ารัก
น่ารัก น่ารักไหม
หลานจะเป็นคนดี
คนดี เห็นบอกว่าหนูมีบ้านแล้วเหรอ บ้านเสร็จแล้ว
บ้านสองหลังแล้ว
โอ้ ย่าจ๋า จากที่ไปเปิดหมวกในวันละ 200 วันนี้ โอ้ย คือแบบหลานเป็นที่รักขนาดนี้รู้สึกไงบ้างคะ
ก็มันดีเกินคาดเลย เปลี่ยนชีวิตเราเลย
เกินกว่าที่เราคิดกันไว้
โอ้ หลายคน
ก็อยากมีบ้าน ไปรายการ
แค่มีบ้านอยู่ เราพูดกันไว้ว่าแค่มีบ้านอยู่เราก็พอแล้ว เราไม่คิดว่าเราจะก้าวมาได้ขนาดนี้เลย
ค่ะ คือเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วคือต้นข้าวก็คือน่ารักได้คุณย่านี่แหละ คุณย่าสมัยสาวสวยไหมนะ
ไม่น้อยกว่าหนูค่ะ ดูหนูได้เลย
เอ้ย น่ารัก เออ แต่ว่าหลายคนก็ชมว่าหนูกตัญญูไหมลูก มันก็เลยทำให้แบบว่ามีกินมีใช้อะไรอย่างเงี้ย
รักย่าค่ะ รักย่า
หนูชอบแกล้งย่าใช่ไหมล่ะ
มาก
ทำไมอ่ะ ทำไมชอบแกล้งย่าอะ
วันที่ไปร้องเพลงเนี่ย ออกไปในงานเนี่ย คือถ้าไม่ได้แกล้งย่าไม่มีความสุขแน่
อยู่กับย่าสองคนไม่รู้จะแกล้งใครเลย
ก็อยู่ไม่ได้
อ๋อ แกล้งย่าดีกว่า
อ๋อ แล้วย่าเป็นไง หลานชอบแกล้งอะค่ะ
เราก็ยิ้ม นั่งยิ้มสนุกไปด้วยมีความสุขไปด้วย
อ๋อ ค่ะ
คือเราสนิทกันไงคะ เขาก็เล่นอะไรกับเราเหมือนเพื่อนเล่นกันไง
อ๋อ
ไม่ดีมั้ง
แล้ว
เราทำได้ทุกอย่าง เล่นได้ทุกอย่าง เป็นได้ทุกอย่างให้เขา
เออ แล้วย่าร้องเพลงได้ไหมคะ
ก็เคยเป็นนักร้องอยู่เมื่อก่อนนี้ร้านอาหาร
โอ้
แต่เลิกมานานแล้ว
แล้วเรือรั่วไหมคะ หลังคาเรือนรั่วไหมคะ
ต้อง เคยทำคอนเทนต์อยู่ค่ะ
ใช่ เคยทำคอนเทนต์
เคยทำเหมือนกันค่ะ
เออ อ่ะ
สักนิดอ่ะ
หลังคา
ตามไปดูที่คอนเสิร์ต
เออ น่ารัก น่ารัก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆ เลย
จ้า